พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ภัตตาหารถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จึงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล
วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพ ที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์โดยเสด็จพระราชกุศลหลายคณะด้วยกัน คณะ ที่หนึ่งเป็นคณะมูลนิธิโพธิวรรณา นำโดยดรแม่ชีณัฐยาวันเปรมสกุล ประธานมูลนิธิโพธิวรรณา ดรจันเพ็ญบัวทอง ดรนิพาอ่ำบำรุง ดรชาติมาดันตันดรัตน์ บริษัทเอกชัยสาลี่สุพรรณจำกัด และ คณะศิษย์ ได้มาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าเพลและน้ำปานะ นำภัตตาหารคาวหวานจัดทำภัตตาหารคาวหวาน ถวายแด่พระสงฆ์ทั้งที่เป็นผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิตในช่วงเวลาของการปฏิบัติธรรมของนิสิตของมจรตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เฉพาะที่มจรวังน้อยแห่งนี้คณะ พุทธศาสตร์คณะ ครุศาสตร์และคณะสังคมศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์ที่ ศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมหาจุฬาสมที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาขออนุโมทนาบุญกับคณะมูลนิธิโพธิวนานำโดยดรแม่ชีณัฐยวันเปรมสกุลณ โอกาสนี้ คณะที่สองเป็นคณะของ ท่านพระครูวินัยทรกิติเชษฐ์สิริวัฒโก เจ้าอาวาสวัดพุทธเมตตาปุญญานุภาพประธานกรรมการ ประธานธรรมสถานมูลนิธิ พุทธมหาเมตตาประธานมูลนิธิพุทธเมตตาและมูลนิธิ ปุญญานุภาพ รายการเมตตาธรรมหัวใจโพธิสัตว์และคณะศิษยานุศิษย์ ได้ถวายของอุปถัมภ์ด้านภัตตาหาร ในโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานประจำปีของ พระนิสิตของนิสิตมจรตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ เจ็ด ธันวาคมนี้ เฉพาะคณะของ ท่านพระครูวินัยธรกิตติเชษฐ์สิริ วัดอโกนี้ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนั้นได้อุปถัมภ์ เป็นจำนวนทั้งสิ้นณขณะนี้ เจ็ดแสนเจ็ด หมื่นเก้าพัน ห้าร้อยสิบห้า บาท ขออนุโมทนาบุญนะเป็น ที่สามเป็นคณะ ของพระ วิของพระวิรชัยเมตตาธีโร และบริษัท Absolute Clean Energy จำกัด มหาชน กลุ่มทรงเมตตา ในการนี้นำภัตตาหารข้าวหวานเป็นจำนวนมากมาถวายพระวิปัสสนาจารย์และพระนิสิต ของคณะพุทธศาสตร์คณะครุศาสตร์และคณะ สังคมศาสตร์ในโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานประจำปีขออนุโมทนาบุญกับท่าน พระวิรชัยเมตตาธีโร และบริษัท Absolute Clean Energy และกลุ่มทรงเมตตา คณะที่สี่เป็นคณะของนายนิโรธสันติสุข พิรมคุณวนิดาสุ วรรณวรนพ วันนี้บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเพลครั้งที่สิบสองเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น ห้าพัน บาทนะขออนุโมทนาบุญคณะของ คุณนิโรธ คณะ ที่ห้าเป็นคณะของพระกิตติยุทธสุกิตติโกและคณะญาติธรรม วันนี้ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน สามพัน แปดร้อย บาท คณะที่หกก็คือกลุ่มตาม กลุ่มตามมาจะพาบำจะพาทำบุญคณะศิษย์เก่า วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีมจรวรขิงจังหวัด นครปฐมวันนี้นำ ถวายอาหาร ข้าวหวานถวายทาร์ตไข่จำนวนหกร้อยถ้วยและน้ำปานะ แก่พระนิสิตของ มหาจุฬา นอกจากนั้นพระครูสิริรัตนบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระมหาสุขสันต์ สุขวัตโกผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุวรรณารามวรวิหารรองคณบดีคณะ พุทธศาสตร์ก็ได้ถวาย ความอุปถัมภ์ในการนี้ด้วยคณะศิษย์ของหลวงพ่อหอมวัดท่าอิฐ จังหวัดอ่างทองโดยดอกเตอร์พระครูไพศาลศรีลวัฒน์ เจ้าวาดวัดท่าอิฐ เป็นพทดรุ่นที่สิบแปดพร้อมด้วยพระครูสังฆรักษ์สัญญาจิราวัฒน์ โท คุณอรกัญญาชัยมงคุณสนิทจิตสามารถคุณประจินทองไทยคุณเสน่ห์อินท เจริญวันนี้ถวายส้มตำกล้วยทอดสามร้อยชุดนะขออนุโมทนาบุญกับ ท่านเจ้าภาพทุกๆคณะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงเพลนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสริมสิริอัครพุทธิพันธ์ ประธานบริษัทราชาโยก จำกัดถวายยาหอมแก้เจ็บคอบายมาสิ้นจำนวนสามร้อยชุดนะขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ รวมทั้งปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารห้า หนึ่งหมื่นบาท ดอกเตอร์ปริญญาเทพละอองอาจารย์พิเศษคณะพุทธศาสตร์ ร่วมถวายอาหารเพลเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทขออนุโมทนาบุญกับ ท่านเจ้าภาพ ทุกๆคณะ คุณวชิราวันมหา พร กัดพตดรุ่นที่แปดวันนี้เป็นเจ้าภาพถวายไอศกรีมสามร้อยถ้วย อนุโมทนาบุญครับ เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนร